สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางกนกรัตน์ วงศ์กาลสินธุ์พัฒนาการจังหวัดนครราชสีมา ดิฉันจะพาไปรู้ลึกถึงการขับเคลื่อนงานของกรมการพัฒนาชุมชน ปี 2569 ค่ะ
การขับเคลื่อนสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชน ปีงบประมาณ พศ 2569
ข้อมูลคือหัวใจสำคัญของการพัฒนาชุมชน และวันนี้จังหวัดนครราชสีมากำลังก้าวสู่การพัฒนาที่ขับเคลื่อนด้วยสารสนเทศอย่างเป็นระบบ
ตามนโยบายและประเด็นเน้นย้ำของกรมการพัฒนาชุมชน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา มุ่งขับเคลื่อนงานด้านสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ
1. การบริหารจัดการและจัดเก็บ ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ อย่างครบถ้วนถูกต้องและเป็นปัจจุบัน
การดำเนินงานถูกวางแผนอย่างเป็นระบบ แบ่งออกเป็น 4 ไตรมาสตลอดปีงบประมาณ ตั้งแต่การรณรงค์และเก็บรวบรวมข้อมูล การตรวจสอบความถูกต้อง ไปจนถึงการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเชิงนโยบาย
นอกจากนี้ยังมีการกำหนดเกณฑ์การวัดผลความสำเร็จที่ชัดเจน พร้อมทั้งกำหนดระยะเวลาการรายงานผลผ่านช่องทางดิจิทัลอย่างเป็นระบบและโปร่งใส
และ 2. การส่งเสริมการใช้ประโยชน์จากระบบ CDD AI เพื่อสนับสนุนการพัฒนาเชิงพื้นที่อย่างตรงจุด
ข้อมูลจากระบบ CDD AI จะช่วยให้การพัฒนาชุมชนไม่ใช่เพียงการคาดเดา แต่เป็นการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลจริง ตอบโจทย์พื้นที่และประชาชนอย่างแท้จริง
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมา พร้อมขับเคลื่อนงานด้านสารสนเทศ เพื่อบรรลุเป้าหมายตามที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนด ในทุกช่วงของปีงบประมาณ 2569 เพราะข้อมูลที่ดีคือพลังสำคัญของการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน
เพราะนี่คือ CD โคราช Happiness Together สวัสดีค่ะ